สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องให้รูปแบบเดินเดี่ยวอีกคือเก่าจ้า พ้อกันในเสาร์ของวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 จ้า มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไม้ของเฮาก็มาอำเภอเขื่องเด้อจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้ำสาวป๊อบจ้าว่าสิได้สิมานบ่ มื้อนี้ก็มานำกันสองคนกับเอื้อยจ้า พูนเพิ่นย่างไปก่อนละจ้าพี่น้อง เอาไปลุ้นไปชมนำกันจ้า เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ประมาณไว้ก่อนเด้อจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ดอกนึง ปาดเพอเวอร์เกือบพูน ยื้อเอายื้อเอา แบบใหญ่ <laughs> โอ้เขาเคลียร์เห็ดถ่านเนาะพี่น้อง ดอกนี้แบบงาม เห็ดถ่านจ้ะไปต่อจ้ะพี่น้องมากันสองคนเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดหาดแกงแสบคือเก่าจ้ะพี่น้อง บางคนก็เอาไปหนึ่งแล้วจ้ะ พี่น้องพ่อละบาน เห็ดแดง โอ้เห็ดเขาไข่ เขาไข่ก็มี ไข่เขียวจ้ะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นไข่ดินหลาบจ้ะ พูดเอาเก็บเลยเอื้อย ทำเลย เห็ดห่างแห้งมัน เขาเจ้าเก็บเดี๋ยวเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ เอามานำกันกับเอื้อยสองคนจ้ะพี่น้องห่านเห็ดเขาไข่ พี่ดอก เอามันไว้ก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้ เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เห็ดกอจ้ะพี่น้องกอพัสแบงจ้ะ โอ้ยละพี่น้องนั่นลุยลุยลุยเลย นั่น โอ้สองคนสิได้แกงอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หน้าขาวจ้ะ อ้าวหมานอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ เห็ดหาดจ้ะพี่น้อง ลุยเลยทั้งนั้น เก็บเห็ดหาดไป เป็นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดแจ่วเปรี้ยวหวาน ผู้เก็บเห็ดหาด พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ย เห็ดกอใหญ่บาน งานบัดสิมานเฮ้ย เอา ดอกแรกของปลานี่เด้อจ้ะเห็ดกอใหญ่กอหลวง ขาวดินดอกหนึ่งจ้ะ เอาเห็ดเผิงแดงจ้ะพี่น้อง สองดอก เอาเห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง สองดอกเด้อจ้ะหุ่มนี่ โอ้นี่ดอกนึง ก็สิมานเห็ดขาวดินนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ขาวดินก็เอาไว้ก่อนจ้ะ ดอกนึง จะทุ่งนึง เอามานไว้ก่อนนะจ้ะพี่น้อง โอ้ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ พี่น้อง เฮ้ย เอา มานขาวดินนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ามองละดอกละเก็บเล่มไปเลยหมานขาวดินเลยจ้ะพี่น้อง ในป่ามีกันสองคนจ้ะไต่ตอง ตุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้องเฮ็ดถาด เอามานี่ก่อนเด้อจ้ะ เห็ดไข่พี่น้องโอ้ พี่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 จ้าพี่ อ่าน พุ่นดอกนึง สามดอกเด้อจ้าพี่น้อง ไข่ดินหลับดินเพียงจ้ะพี่น้อง บานแข็งอยู่จ้ะ ตูมจ้ะบักห้อยกิน เฮ็ดหน่อยบักห้อยก็กินจ้าพี่ บานหนึงจ้ะพี่น้อง ใส่ได้อยู่จ้ะ โอ้ย เห็ดปวกไม่หมายเห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้องอีกดอกหนึงจ้ะพี่น้องปวกดอกเดียวปวกน้ำฝนจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เฮ้ยขาบ่เห็นหรอบ่ เห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง <laughs> ขาวดินดอกหนึ่งจ้ะ ขาวดินดอกหนึ่งจ้ะ ตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็ดหน้าขาวจ้ะพี่น้อง หมานไปก่อนจ้ะของการจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เห็ดหาดจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดหาดหลายจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นหลายหลาย เห็ดลังแหล่หน่อยดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงดอกหนึงจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะพี่น้องดอกหนึง สอง เห็ดเผิงหวานดอกหนึ่งจ้า ห่างๆกับพ่อได้เก็บได้เล่มอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า คอยเก็บคอยเล็บไปเรื่อยๆเลยจ้ะช่วงเห็ดห่างเห็ดว่ายจ้ะ โอ้ ตรงเพิ่น เฮ้ยงามแห่งพี่น้องเห็ดก่อ เอาเห็ดเผิงนิดหน่อยจ้ะพี่น้องเห็ดเผิงเหลืองจ้าพุ่น สองดอกจ้า ดอกนึง แกงแสบแกงหวานคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตุนไปน้ำกันเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกะห่างๆจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้สาวป๊อบบ่ทันได้ ขึ้นป่าเด้อจ้ะพี่น้อง ประมาณมือสองมือสาวป๊อบถึงจะขึ้นป่าอีกเทื่อนึงจ้ะ เอาลุ้นน้ำกันเด้อมื้อนี้ว่าสิได้สิมันส่ำใดจ้ะ ตรงนึงจ้ะโครงการจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึง เผิงเหลือง เผิงเหลือง เผิงเน่นหน่อยเขียวไข่เขียวจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ไข่เขียว เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ไข่เขียวจ้า มันกระมันบ่แห้งเด้อจ้ะพี่น้อง มันค่อยๆจ้ะแต่ว่าเป็นเห็ดรวมจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดดอกเห็ดรวมเห็ดไข่แน่จ้ะก็มีบ่หลายจ้ะเห็ดไข่ ก็พอได้เก็บได้เล่มจ้ะในช่วงเห็ดห่างเห็ดวายจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เข้าสองป่าแต่ว่ามาไกลคักจ้ะ มา กันสองคนจ้ะ ตอนนี้มาป่าบ้านน้องไหลจ้ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าสิเต็มตาบ่มื้อนี้ อ้าวพ่อเห็ดเผิงจ้าดอกหนึงเผิงกกไม้หรือเผิงสาดละจ้ะพี่น้องแกงหวานเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดเผิงแดงแหจ้ะพี่น้อง แกงแสบเด้อจ้ะเห็ดเผิงแดงแห ยำปุดๆเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันจะออกขมนิดนึงจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆจ้ะเอ้ยพ่อละพี่น้องบานนี่เฮ็ดไข่ ไข่ดินหลาบไข่เพียงไข่ลังเขียวละจ้ะพี่น้องคุณ ดอกงามๆเลยจ้ะดอกแรกของป่านี่จ้ะเห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดเพิงเขาดอกหนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยผลตุ้มหนึงจ้ะพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว ตุ้มมันจ้ะ ปกติเห็ดนี่เพิ่นสิออกหมู่ใหญ่เด้ เห็ดแดงจ้ะ ดอกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เห็นสองดอกแม่นบ่ดอก เฮ้ย อุ้ยดอกงามแม่นจ้ะ จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝนพี่น้องเห็ดขาวดอก มันเห็ดไข่ดอกใหญ่แห้ง ดอกสมบูรณ์แห้งดอกนี่เอาเห็ดลังแหล่เห็ดลังซ้ำจ้ะพี่น้องพูน สีเพิ่นเฮ้ยดอกนึงจ้ะ เห็ดห่างแต่ว่ากะห่างๆพอดอกนึงสองดอกจ้ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บได้เล่มจ้ะ เห็ดหน้าขาวดอกน้อยเลยจ้ะพี่น้อง โห ดอกสมบูรณ์ค่ะดอกเดียวอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเห็ดปวก ขา เห็ดไข่จ้ะพี่น้องไข่โพนเด้อจ้า ดอกนึงจ้ะโอ้ยดอก ตูมแบบใหญ่ สอง เห็ดเพิงขมิ้นดอกนึงจ้า หมานเหลืออยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดขาวดินพี่น้องหุ่น ดอกแบบงามจ้ะ เห็ดผึ่งดังแหจ้า ไปแกงใส่กันจ้ะพี่น้อง ผึ่งดังแหกับแกงเสบจ้ะ เห็ดแดงจ้ะแดงน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ถามจ้า พอมองละดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดทานก็ได้บ่เป็นหมู่จ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ สำหรับคลิปวันที่13กรกฎาคมพ.ศ. 2567จ้ะ สาวปอบกับสิเดพาพี่พาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งยอดใดยอดมันของเฮามื้อนี้อยู่รถพุ่นละจ้ะ มื้อนี้ก็อาจเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะพี่น้องพอได้พอพี่พอน้องจ้ะ ช่วงนี้ก็ สิหยุดแน่ เฮ็ดคลิปไปนำแน่จ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำสาวป๊อบจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแน่จ้า สำหรับคลิปวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ยอดได้ยอดหมานก็เกือบเต็มตาอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไปป่าไปสองหมายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เต็มป่าจ้ะ เป็นเห็ดดอกเห็ดรวมจ้ะพี่น้อง เห็ดตะไคก็ได้บ่หลายจ้ะ ช่วงนี้เห็ดก็วายละจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 สาวป๊อบก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า อื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้าว่าสาวป๊อบสิพาไปเฮ็ดคลิปหยังแน่จ้า หมานเห็ดหยังแน่จ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปใหม่จ้าพี่น้อง